ม่วนก็มาแอวอ่ะ
ก็ม่วนอยู่พี่ ม่วนอยู่
ไปแอวเมืองนอกไปกันบอ
ที่ไหน
ก็พี่จะพาไปที่ไหนก็ได้
ไปไหนอ่ะ
อยากจะไป ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี
ไปเกาหลีดีก้า
ไปเกาหลีก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้พี่ออกคือหมดเลยถ้าน้องไปกับพี่
ไปนี่เขาอยากไปกินหมูกระทะเกาหลี
หมูย่างเกาหลีอุ้ยไปจัดฮือน้องจะกินจะขึ้นเครื่องบินไปกินข้าวฮ่องกงมาตอนนี้พี่ก็ยินดีเจ้าพี่มีเยอะสวนส้มพี่มี
สวนส้มเมืองฝางน่ะ
สวนส้มเมืองฝางพี่มีเงินฝากก็มีปะเลอะบัตรนี่รูดเท่าไรก็รูดกันโทรศัพท์จะใจอันหยังจะเอา iPhone ก็จะซื้อฮือ iPad ก็จะซื้อฮือ
iPhone 7เนาะ
คะแนนเป็นผัวพี่เตอะ
โหพี่ผมนับ <laughs> ผมนับถือพี่เหมือนพ่อผมนะ
นี่หยัง นั่นคือมันเป้า ไม่พูดนะปากคอร้ายห้ามพูดปากคอร้ายมาเอาอย่างนี้เนี่ยไปอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ได้ผัว
โอ้พี่ก็เหมือนญาติ
จะเอาเท่าไรจะเอาเท่าไรแล้วไปเอาอีกชะนีน่ะ เด็กก็แชทอู้กับมันน่ะ มันจะมีอย่างฮือ
ผมก็นับถือมันเหมือนพี่เหมือนญาติผู้ใหญ่ผมได้
อยู่แต่ปีนี้ ไปอยากผู้ใหญ่ รับมาได้เก่งใจตาพี่พ่องปะเนี่ยคนคิ้วคนตาพี่เนี่ยญาดาบอกว่าเกรงใจคิ้วถาวรพี่ป้องอย่าเกรงใจคนตาพี่พ่องมองญาติผู้ใหญ่เบามันยอมวิ่งอย่างใดเนี่ย เนาะ อยู่ด้วยกัน จะพาไปแอวไปกินโทรศัพท์จะซื้อจะแต่งตัวเลิศ จะกินอย่างจะจัดฮือ จะไปอยู่ที่ไหนจะจัดฮือห้องนอนจะติดแอร์เอาเย็นช่ำฮือเลย นะมันต้องไปอยู่กับนางชะนี มีอย่างฮือหั่น อยู่กับปี้เนี่ยแน่นอนมั่นใจได้เลยเนอะไปปกผ้าปกหัวบอกแม่เนอะบอกป้อเห็นเนอะ
ว่าบอกว่าใดไปอยู่กับเพื่อน
น้องบอกไปอยู่กับพี่สาวนี่ค่ะพี่สาว2,000ห้ามมองคุณลุงเนอะถ้าคุณลุงกรี๊ดแตกเนอะ
เนื้อขออนุญาตพ่อไปอยู่กับเพื่อนพ่อผมได้นะ
ลมมาดี ได้ฝ่าไปเลยไปอยู่กับพี่สาว2,000นี่แกเนอะนะเจ้าไป รักจังเลยเนี่ย
บรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้ม